สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวเมษ ลัคนาเมษ แล้วก็ราศีเมษนะคะ ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ สามารถเข้าไปดู วันที่การแบ่งราศีใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปหัวข้อข่าวดีของคุณในเดือนมกราคมค่ะ จะมีข่าวดีอะไรบ้าง ก็ไปดูกันเลย ไปดูกันได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ support channel ของเราก็สามารถกดได้เลยนะคะ ที่ปุ่ม Super Thanks หรือว่าปุ่มขอบคุณนั่นเองค่ะ ปุ่มรูปหัวใจใต้คลิปนี่แหละค่ะ ไปดูพลังงานของราศีเมษกันเลยนะคะ หรือว่าชาวเมษนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ได้ไพ่เก้าถ้วย หนึ่งเหรียญ อืม ปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย Queen of Cups ห้าเหรียญนะคะ Chariot ข่าวดีอะไรโอ แฮงแมนนะคะ สามดาบติดกันออกมาเลยอะ เมื่อเขาอยากออกมาเราก็เราก็ต้องกล่าวถึงเขา Knight of Pentacles อืม หกเหรียญ ว้าว ข่าวดีทางการเงินนะคะ Queen of Swords ใต้สำรับของเราก็จะเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ Ace of Cups คือต้องบอกว่าดูจากพลังงานเนี่ยเชื่อว่าก่อนหน้านี้เนี่ย โอ้โหนะ พลังงานแฮงแมน พลังงานสามดาบ ห้าเหรียญ เชื่อว่า เพื่อนๆชาวเมษอาจจะไม่ได้ตรงกับใครทุกคนนะ อ่า บางคนก็อาจจะไม่ได้เจอสถานการณ์นี้ อ่า สถานการณ์นี้แต่ข่าวดีของคุณนั้นมันมีข่าวดีจริงๆค่ะ คุณก็ต้องรับเอาไว้ แต่เพื่อน เอ่อ แต่ว่าเพื่อนๆชาวเมษบางคนเนี่ยเชื่อว่าเจอสถานการณ์ที่ มันทรมาน มัน ไม่ได้ดั่งใจเลย มัน อื้อหือ มันทุกข์จริงๆ เครียดมาก อ่ะ แล้วก็มีปัญหาทางเรื่องสุข ในเรื่องสุขภาพด้วยแน่ๆ เกี่ยวกับ <coughs> เกี่ยวกับ เอ่อ ทางเดิน ทางเดินหายใจ ระบบทางเดินหายใจปอด ไทรอยด์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เชื่อว่าคุณน่าจะมีใคร บางคนเนี่ย เพื่อนๆชาวเมษเนี่ย น่าจะมีปัญหาในด้านสุขภาพ ไมเกรนปวดหัวกระเพาะอาหารมีไหม ก็น่าจะมี นักเครียดลงกระเพาะมีไหม คือมันมีความกดดัน มันมีความเครียดเยอะมาก ส่งผลกับความเครียด แล้วก็เรื่องอารมณ์ของชาว ของชาวเมษเนี่ยมากเหลือเกินนะคะ ความเครียด ความวิตกกังวล โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินห้าเหรียญ แต่ไพ่ออกมาบอกว่าข่าวดีที่คุณจะได้รับเนี่ย Knight of Pentacles ใครบางคนกำลังจะนำข่าวดีเรื่องการเงินการทองของคุณเนี่ยเข้ามาให้กับคุณนะคะ คุณจะได้รับเงินนะ เงินที่คุณเคย เคยทำอะไรไว้ก็แล้วแต่ เงินที่คุณเคยไปลงทุน เงินที่คุณเคยไปทำอะไรก็ได้หลายๆอย่างที่คุณมองว่าที่คุณได้ทำลงไปแล้วเนี่ย คุณจะได้รับผลกำไรที่ดีชีวิตของคุณจะดีขึ้น อืม มันคือเอ่อมันคือผลประโยชน์ที่คุณควรจะได้รับอะเก้า เก้าถ้วยอะ หลายอย่างเลย ที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้รับ แล้วมันอาจจะสะสมไว้ อาจจะยังไม่ได้รับเลย จนทำให้สถานการณ์ในชีวิตของคุณอะเกิดเป็นห้าเหรียญขึ้นมา ติดขัด ติดขัดในเรื่องของการเงินการทอง ควีนคัพคืออะไร คือรอคอยค่ะ คุณทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงจังหวะที่ผ่านมา หรือแม้อาจจะเป็นในช่วงนี้ บางทีคุณทำอะไรไม่ได้เลย คุณรอคอยเงินก้อนใหญ่ก้อนโตของคุณ ทำอะไรไม่ได้ก็ ก็ ก็นั่งรอ แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องอดทนรอคอยเท่านั้นเองค่ะ แต่เซอร์ไพรส์จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคมนะ ใครที่เคยติดหนี้ติดสินคุณไว้ ใครที่เอ่อเหมือนกับว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะต้องได้รับเงินจากผลกำไรธุรกิจของคุณที่ได้ทำเอาอะไรเอาอะไรไว้ ใครที่หยิบยืมเงินทองคุณไป ใครที่ติดหนี้คุณทุกอย่าง เงินทั้งหมดเลย ที่คุณลองไปนับดูว่าใครติดหนี้คุณบ้าง คุณจะได้เงินจากช่องทางไหนบ้าง อะไรที่คุณลงทุนไปคุณควรจะได้รับบ้าง ในเดือนมกราคมเนี่ย เป็นเดือนแห่งการรับเงินรับทองของคุณ รับนะคะ รับแล้วก็รับ มีแต่รับเห็นไหม ก้อนใหญ่ด้วย นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นเดือนแห่งแสงสว่างของคุณ เป็นเดือนที่คุณจะได้รับข่าวดี เป็นเดือนที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ละ ชีวิตใหม่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตใหม่ที่มีแต่ความสุขความสมหวัง สว่างจ้า แสงสว่าง ไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆ คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ ในทิศทางที่ดีเลย ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีพร้อมทุกอย่างเหมือนในน้ำมีปลาในนามีข้าวอะไรแบบนั้นนะคะ จะเจอชีวิตแบบนั้นแล้วนะ หลังจากที่โอ้โหมันทรมานอกทรมานใจมานานแสนนานเหลือเกิน อยู่กับการรอคอยทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นิ่งและอดทนเฝ้ารอคอย อดทนมากเลย อืม แก่งแล้วก็เก่ง แก่งแล้วก็เก่งนะคะ แต่เดือนมกราเนี่ย คุณจะได้รับผลประโยชน์ของคุณทุก ทุกๆที่ทุกๆทาง ขยายให้คุณอีกห้าใบนะ เพื่อนๆชาวเมษ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเด่นในเรื่องของ ข่าวดีในเรื่องของการเงิน คนบอกแล้วเนาะว่า ใครที่หายจากชีวิตของคุณไปจู่ๆนั่นแหละค่ะ เขาก็จะนำเงินนำทองเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ หลายๆ หลายๆคนด้วย หลายๆจากแหล่งที่มาด้วยนะคะ ไพ่สิบไม้เท้า เก้าไม้เท้า The Empress The High Priestess หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือสิบไม้เท้าเนี่ย คือบอกว่า ใครที่เคยทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ ทำงานอะไรใหญ่ๆที่มันเป็น ที่มันเป็นงานใหญ่อะ แล้วหลัง แล้วก่อนหน้านี้คุณแบบคุณเหนื่อยมากกว่าคุณจะทำมันสำเร็จ ไพ่บอกว่าหลังจากนี้นะ The Empress คุณกำลังจะได้ใช้ชีวิตแบบ The Empress ชีวิตของคุณมันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ อ่า เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ ใช้พรสวรรค์ในตัวของคุณนะคะ ใน ในเดือนมกราคมเนี่ยกับการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เชื่อว่าอะไรที่ผ่านมาแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่า มันอาจจะเหนื่อยมาก ใหญ่มาก ใหญ่เกินตัว คือบางทีเนี่ยทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัว ธุรกิจที่ใหญ่เกินตัว ความรับผิดชอบที่ใหญ่เกินตัวเนี่ย มัน มันเหนื่อยเหลือเกิน มันยากเหลือเกิน แต่ถามว่าคุณผ่านมันมาได้ไหม คุณผ่านมัน มันมาได้ แต่กว่าจะผ่านมันมาได้นั้นนะ โอ้โห มัน มันสาหัส ทีนี้พอมันผ่าน พอมันผ่านไปแล้ว ตอนนี้คุณมีชีวิตที่ดีแล้วเนาะ คุณได้รับเงินรับทองของคุณเนี่ย คุณได้ The Empress แล้ว คุณมีแบบ คุณเนี่ยเปลี่ยนไปเลย ถามว่าคุณจะกลับไป คุณจะกลับไปทำงานอะไรที่มันใหญ่เกินตัว หรือรับภาระอะไรที่มันใหญ่เกินตัวอีกไหม เชื่อว่าราศีเมษเนี่ยจะไม่กลับไปทำอะไรที่มันใหญ่โตเกินตัวเพราะมันเหนื่อย แต่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เล็กๆนะคะ ใหม่ๆ เล็กๆ ในแบบที่คุณรับผิดชอบไหว ในแบบที่คุณทำไหว ใช้พรสวรรค์ในตัวของคุณ เชื่อว่าเพื่อนๆชาว ชาวเมษนะคะ เป็นคนที่มี power นะ มี power แล้วก็มีพรสวรรค์ มีแบบจิตวิญญาณอะไรบางอย่างที่อยู่ภายใน ซึ่งมันเป็นความสามารถพิเศษของคุณ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นนักเขียน บางคนคือเขาเรียกว่าทำงานแบบไม่ต้องไป ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ กับผู้คนอะ เอา เอาที่ตัวเองทำไหวอะ อาจจะเป็นนักเขียน อาจจะเป็นหมอดู อาจจะชอบการอ่านไพ่ หรืออาจจะ ชอบในงานศิลปะ เขียนนิยาย แต่งนิยาย ทำอะไรก็ได้ที่ ที่ตัวเองเนี่ยทำ ทำได้จากไอเดียจากความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง อาจจะชอบทำอาหาร หรืออาจจะชอบขายของสวยของงาม เครื่อง เอ่อ ของแบบ เอ่อ เสื้อผ้าหน้าผม แบบนี้ก็ได้เช่นกัน อาจจะไปเปิดร้านทำอะไรอะ เสริมสวยเล็กๆ อะไรที่ตัวเองทำได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือได้หมดเลยไพ่ ไพ่ใบนี้นะคะ แล้วมันเป็นงานของคุณที่คุณสามารถจัดการได้ทำได้ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ต้องไปแบกรับอะไรใหญ่ๆ ไม่ต้องไปร่วมหุ้นร่วมทุนร่วมทำอะไรกับใครที่มันใหญ่โตแล้ว โอ้โห กว่าจะหลุดพ้นจากตรงนั้นมาได้ กว่าจะหลุดมาได้คือ มันเหนื่อย นะคะ อ่ะ ประมาณนั้น กับเพื่อนๆชาวเมษนะ ไปดูไพ่ออราเคิลนะคะ สองสำรับนะคะ สำรับละหนึ่งใบ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวเมษบ้าง ได้ไพ่โฮป และสำรับนี้นะคะ ได้ไพ่ The Awakener สำหรับไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชาวเมษเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ในความมืดมน ช่วงเวลานี้นะมืดเหลือเกิน ยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยทำนายไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหม ขอให้คุณได้รู้ว่าในความมืดของคุณนั้น มันมีแสงสว่างอยู่ เดี๋ยวคุณจะได้พบเจอแสงสว่างในความมืดของคุณนี่แหละนะคะ มันไม่ได้มืดมิดตลอดไป ในเดือนมกราคม คุณจะได้เห็นแสงสว่างอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงผู้ตื่น คุณจะได้ตื่นสักทีนะคะ หลังจากที่บางทีเนี่ยมัน มันเก็บกด มันทุกข์ มันต้องจมปลักอยู่กับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถจะลืมตาอ้าปากหรือว่าตื่นขึ้นมาได้นะคะ จาก จาก อะไรบางอย่าง ขอให้คุณได้รู้ว่าช่วงในเดือนมกราคมเนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องลุกขึ้นเหมือนนะคะ เหมือนดวงอาทิตย์สีทอง ที่เข้ามาส่อง ในดวงชะตาของคุณ สุดยอดนะคะ โอเค สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช anel ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ